สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเลขดับสามตัวบนนะครับ ของหวยรัฐบาลนะฮะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คิดอยู่นานนะครับ ว่าจะเอาลงดีหรือไม่ลงดีนะฮะ ก็เห็นเลขเลขดับมันมันดังเหลือเกินนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ดังก็ได้ก็ดับได้ครับ ลองดูนะครับ ใครชอบก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าใครไม่ชอบก็ซื้อไปเลยนะฮะ เลขดับสามตัวบนงวดนี้ดูตามลูกศรนะครับ ผมคิดได้เลขแปดนะครับ เลขแปดเป็นเลขที่ที่ดังมากนะครับ ในในงวดนี้ฮะ สองแปดนะครับ หกแปดนะฮะ เห็นเขาบอกว่าอั้นไปแล้วไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าแปดไม่มาก็ซื้อเจ็ดไปเลยนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ หรือไม่ก็เก้าไปเลยนะ วิธีการคิดเป็นการคิดแบบบวกร้อยมาลัยนะครับ ร้อยมาลัยหมายถึงว่าบวกทีละคู่นะฮะ คู่หน้าเห็นไหมครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าคือห้า หกบวกเจ็ดได้สิบสามคือสาม ห้าบวกสามได้แปดนี่คือเลขดับนะครับ ไม่ใช่เลขเด่นนะฮะ เลขดับนะครับ หัวข้อของเราคือเลขดับนะครับ เลขดับคือเลขที่ไม่น่าจะมานะครับ ไม่น่าจะมาออก ดูสถิติของสูตรนี้นะครับ ทำไมถึงต้องเอามาให้ชม เพราะว่ามันเข้าแม่นเหลือเกินนะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามันออกยังไงนะ สมมติว่างวด สี่ศูนย์สาม นะครับ ไปออก เก้าสามแปด คิดบวกร้อยมาลัยนะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ ศูนย์บวกสามได้สาม สี่บวกสามได้เจ็ด ดับเลขเจ็ด สามตัวบนไปออก เก้าสามแปด นะครับ ถูกต้องไหมครับ คิดได้เลขเจ็ดดับออก เก้าสามแปด ก็คือไม่มีเลขเจ็ด ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ งวด เก้าสามแปด ได้ดับเลขสาม ออก สี่สี่หก ก็คืองวดนี้ถัดขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะฮะ ไม่มีเลขสามนะครับ เห็นไหมครับ งวด สี่สี่หก คิดได้ดับแปด ออก ศูนย์เก้าห้า ไม่มีเลขแปดนะครับ งวด ศูนย์เก้าห้า ดับสาม ไม่มีเลขสามนะครับ ออก ห้าหกเจ็ด งวด ห้าหกเจ็ด ดับสี่ ออก เก้าหกเจ็ด เห็นไหมครับ อันนี้คือสถิติเลขดับที่มันเข้าแม่นนะครับ ก็ทำให้เราไม่ประมาทนะครับ เลขแปดก็ เป็นเลขที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าละสูตรสามตัวก็คิดได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเจอเลขดับแบบนี้ เราก็ซื้อไปเลยนะฮะ ไม่ต้องสนใจเลขดับนี้นะครับ แต่อย่าไปซื้อเยอะครับ เพื่อ เพื่อความ ไม่ประมาทของเราเองนะฮะ เลขดับมันเป็นเลขที่เตือนสติเรานะครับ ไม่ให้ซื้อเยอะนะครับ ไม่ให้ทุ่มไม่ให้โลภนะครับ ก็ ฝากไว้พิจารณาเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ